เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าถ้าเกิดเรามีกองบุญกองกุศสอยู่ข้างบนถ้าเรายังไม่ตายเนี่ยจะมีคนเฝ้ากองบุญกองกุศสอยู่นะครับคนนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเขาเป็นใครครับอาจารย์หมายถึงว่าเขาต้องมีความเกี่ยวพันกับก็่ยมีความต่อเนื่องกันอาจจะเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นญาติพี่น้องกันมาครับนะเขาว่าคนอวบดิฉันน่ะหรือผมน่ะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนกันในอดีตจะไม่เกิดก่อน่าไม่เกิดแล้วผมได,ได้รับอนุญ,ญาตจากโลกทั้งสาม ให้มาเฝ้าที่นี่ไว้เพื่อเอาบุญเล็กๆน้อยๆไปใส่ตัวเองไว้เพื่อไปเกิดในโลกมนุษย์ชัติหน้านะบุญเล็กๆน้อยๆไม่รู้จะได้แค่ไหนนะฮะนะดูไปมากไปน้อยส่วนมากจะได้อยู่ที่โลกมนุษย์ตามไปครับนะนั้นถ้าเรากลับไปมองตามพระไตรปิฎกเขียนเหมือนกันเลยนะครับอาจารย์สวรรค์ก็มีอยู่หกชั้นครับตั้งแต่จตุมหาราชิกาไล่ขึ้นมานะครับดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีจนถึงปรนิมิต ตะวะสวัตตีอะไรเนี่ยนะครับอ่านยากกว่าสมควรคงจะได้ขึ้นหรือเปล่ารู้ชั้นนี้นะครับ <c oughs> <c oughs> ทำบุญทำกุศลอะไรถ,ถึงจะขึ้นไปอยู่สวรรค์